Mazda ประเทศไทยเปิดตัว New Mazda 2 Minorchange ปี 2023 อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการปรับดีไซน์ใหม่ เพิ่มรุ่นพิเศษใหม่ ตัวรถจะมีรายละเอียดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ละรุ่นย่อยมีออปชั่นเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมสรุปมาให้ฟังครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับตัว Mazda 2 Minorchange ปี 2023 โดยตัวราคารุ่น Hatchback 5 ประตู และตัวซีดาน 4 ประตูจะมีราคาเท่ากันนะครับ แบ่งออกเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับและตัวเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรดีเซล โดยมาเริ่มต้นกันที่ตัว 1.3C มีราคาอยู่ที่ 599,000 บาท ตัว 1.3S ราคาอยู่ที่ 680,000 บาท 1.3 SP ราคาอยู่ที่ 730,000 บาท ส่วนในตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะเริ่มต้นจากตัว 1.5 XD มาพร้อมกับราคา 720,000 บาท และตัว 1.5 XDL ตัวท็อปสุดมาพร้อมกับราคา 830,000 บาท ซึ่งในครั้งนี้นะครับ Mazda นะครับได้ทำตัวตกแต่งพิเศษนะครับหรือว่ารุ่นพิเศษ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ 1.3 ลิตร 2 รุ่นนะครับ มีราคาอยู่ที่ 662,000 บาท และ 647,000 บาท โดยมิติตัวถังนะครับของตัว Mazda 2 ปี 2023 ทั้งเวอร์ชันซีดานและเวอร์ชันแฮชแบ็กนะครับยังมีขนาดมิติตัวถังเท่าเดิมอยู่นะครับ ส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ โดยตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.3 Skyactiv G จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วขนาด 1.3 ลิตร กำลังอยู่ที่ 93 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 123 นิวตันเมตร ทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ E20 และเป็นระบบขับเคลื่อนล้อคู่หน้า ส่วนตัวเครื่องยนต์ดีเซล 1.5 ลิตร Skyactiv D จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วขนาด 1.5 ลิตร พ่วงกับตัวเทอร์โบชาร์จ กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร ทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับพร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อคู่หน้าเช่นเดียวกัน ส่วนของตัวรายละเอียดนะครับที่มีการเพิ่มออปชันมาให้ในตัวปี 2023 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ภายนอกตัวรถใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนทางด้านหน้านะครับดีไซน์ใหม่ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับ แบบแรกนะครับก็คือตัวกระจังหน้านะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับในตัวท็อปนะครับจะเป็นกระจังหน้าลายรังผึ้งสีดำเงานะครับ นอกจากนั้นนะครับกันชนด้านล่างนะครับก็จะถูกดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายนะครับทั้งตัวแฮชแบ็กและตัวซีดานนะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ โดยในตัวท็อปนะครับเวอร์ชันที่เป็นล้ออลลอย 16 นิ้วนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่นะครับ ส่วนตัวรุ่นที่เป็นล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับยังคงใช้ดีไซน์เดิมอยู่นะครับ สำหรับด้านหลังตัวรถนะครับก็จะมาพร้อมกับการออกแบบนะครับตัวกันชนด้านท้ายดีไซน์ใหม่นะครับจะดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดสำคัญนะครับที่มีการเพิ่มเติมมาให้ในตัว Mazda 2 ตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัย Mazda 2 นะครับมีการเพิ่มตัวระบบ iActive Sense นะครับเพิ่มเบรกอัตโนมัติทุกรุ่นย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยหยุดอัตโนมัตินะครับทางด้านตอนหน้า ระบบช่วยหยุดอัตโนมัตินะครับทางด้านตอนหลัง เพิ่มระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ Mazda Radar Cruise Control มีเพิ่มระบบนะครับเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกช่องจราจรนะครับหรือว่า LDWS เพิ่มระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ช่วยเบรก SBS มีเพิ่มระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับ HBC แต่ที่น่าเสียดายนะครับระบบความปลอดภัยของคันนี้นะครับยังให้ถุงลมนิรภัยมาแค่ 2 ตำแหน่งนะครับคู่หน้าเท่านั้น นอกจากนั้นนะครับระบบความปลอดภัยอื่นๆนะครับก็มีเรื่องของกล้องมองภาพรอบคันนะครับมีมาให้เหมือนเดิมมีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้า4ตำแหน่งด้านหลัง4ตำแหน่ง มีระบบเบรก ABS EBD BA มาให้ครบนะครับเหมือนเดิม สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับภายในห้องโดยสารนะครับจะมีการตกแต่งสีพิเศษใหม่ต่างๆนะครับซึ่งจะมีลักษณะแตกต่างไปตามแต่ละรุ่นย่อยนะครับโดยภายในนะครับจะมีทั้งสีขาวสีดำและสีฟ้านะครับ นอกจากนั้นนะครับ Mazda 2 ตัว Model Year 2023 นะครับจะมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่ 3 สีนะครับก็จะมีตัวสีเทาสีฟ้าและก็สีน้ำเงินนะครับ โดยรุ่นที่สามารถเลื่อนหลังคาดำนะครับหรือว่า Black Roof ได้นะครับจะเพิ่มมาให้ในรุ่นตัว 1.3 SP และตัว 1.5 XDL เท่านั้นนะครับ ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบปัดฝนอัตโนมัตินะครับหรือว่าเลนเซนเซอร์กระจกมองข้างนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวพร้อมกับปรับและพับด้วยไฟฟ้ากระจกบังลมหน้านะครับเป็น acoustic glass มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้มีปลายท่อไอเสียโครเมียมหรือว่าภายในนะครับก็ยังมีตัวหน้าจอนะครับ Heads Up Display แบบสีมาให้ มีระบบเบาะนั่งคนขับนะครับปรับด้วยไฟฟ้า 6 ทิศทางพร้อมกับ Memory Seat 2 ตำแหน่งซึ่งเป็นออปชันนะครับที่ใน segment นี้นะครับมี Mazda เจ้าเดียวนะครับที่มีใส่มาให้ บริเวณตรงกลางนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวหน้าจอสีนะครับขนาด 7 นิ้วรองรับตัว Apple CarPlay Android Auto ลำโพงมีมาให้ 6 ตำแหน่งมี AUX USB ใส่เข้ามาให้นะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว Mazda 2 Minorchange ตัวปี 2023 นะครับ ที่มีการปรับดีไซน์ภายนอกภายในใหม่ พร้อมกับเพิ่มรุ่นพิเศษใหม่ด้วยนะครับ โดยจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 19,000 บาท จนไปถึง 40,000 บาทนะครับตามแต่ละรุ่นย่อย โดยเน้นการเพิ่มออปชันนะครับเรื่องของระบบความปลอดภัย ปรับหน้าตาให้สดใหม่มากยิ่งขึ้น โดยมีราคาเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ 599,000 บาท จนไปจบที่รุ่นท็อปนะครับในตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอยู่ที่ 830,000 บาท เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว Mazda 2 Minorchange ปี 2023 นี้ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ